ช่วงนี้แบบ อ๋อกับกับหอมาแล้วพี่ๆเขาก็แบบตกใจว่าแบบวิหายยังอะไรอย่างนี้ แล้วคือหนูซ้อมใช่หนูลองซ้อมหนูลองซ้อมดูใช่ไหมซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยซ้อมเพลงอะไรสักอย่างแล้วแบบ หนูซ้อมหนูก็ซ้อมอยู่ข้างพี่ลาตินนี่แหละ เหมือนตอนนั้นหนูแค่มาลองเต้นเฉยๆว่ามันได้หรือเปล่า หนูอ่ะ ก็อยู่ข้างพี่ลาตินคืออยู่มันนานมากทุกคนเกือบตั้งแต่คลาสแรกๆจนเกือบจบคลาสอะทุกคนแล้วแบบ แล้วอยู่ดีพี่ลาตินพี่ลาตินก็ตะโกนเฮ้ยคือเหมือนพี่ลาตินแบบเจอผีอะทุกคนพี่ลาตินก็แบบเฮ้ย พะแพงแบบตะโกนดังมากแบบ หนูแบบพี่ลาตินหนูอยู่ตรงนี้แบบหนูอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตั้งนานแล้วแล้วหนูก็อยู่ข้างพี่ลาตินแล้วหนูใส่เสื้อสีแดงซึ่งมันเด่นมากแล้วแบบพี่ลาตินไม่เห็นหนูได้ไง แล้วพี่ลาตินก็บอกว่าแบบ พี่เพิ่งเห็นจริงๆแบบแขนพี่ยาวไงพี่ยืดไปหันไป พะแพงพี่ก็ว่าตัวอะไรขาวๆอยู่ข้างๆคือแบบ ตลกมาก จริงๆพี่ลาตินแบบเฮ้ยแบบเสียงดังมากแบบพี่ลาตินตกใจจริงๆอะแล้วหนูก็ตกใจแบบ ใครเป็นไรอะแล้วหนูก็ตกใจไงว่าแบบ หันไปเอ้ามันหนูนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่เขาตัวก็ว่าแบบตัวอะไรขาวๆอยู่ข้างคือแบบมีแต่คนทักว่าหนูขาวขึ้นไงแล้วแบบ คือตอนนั้นหนูน่าจะใส่เสื้อสีแดงแล้วมันขัดกับผิวด้วยมันเลยดูขาวแล้วแบบ <laughs> ตลก พี่เจเจก็เพิ่งเห็นเหมือนกันพี่เจเจก็บอก ซี จี เอ็ม มีแต่คนตลกอ่ะ